มาชมบรรยากาศการเดินทางนะครับ ก่อนจะถึงนาตัวเองนะครับ ดูสิครับข้างทางท่วมหมดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา 6:31 นาทีนะครับ ของวันที่ 28 นะครับ 28 พฤษภาคม 2567 ครับผม
ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์
ก็สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับ ในช่วงเช้าๆยังไงก็มาดูนาสักหน่อยนะครับ ฝนตกหนักนะครับ มาสัปดาห์ที่แล้วฝนตกหนักนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เว้นฝนน่าจะเว้นมาสัก2 วัน 3 วันได้นะครับ ก็ทำให้น้ำท่วมนะครับ หว่านข้าวไม่ทันเลยนะครับ หว่านข้าวไม่ทันนะครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เดี๋ยวพามาดูนาครับผม อันนี้ นาลุงครับ แล้วก็นาคนอื่นถัดไปเป็นนาคนอื่น อันนี้นาลุง ดูนะครับ โอ้โห เป็นน้ำเป็น <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่ออกนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับนะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไร เลย ทำนาไม่ทันเลยครับ ปีนี้ พอร้อนก็ร้อนจัดแล้วเวลาฝนมาก็ตุ้มเดียวครับ ไปหมดเลยครับผม ไม่รู้จะพูดยังไง นะ พูดไม่ออกนี่นาผม ครับไม่รู้จะลดลงไหมยังไม่ได้หว่านเลยนะครับ นาคนอื่นเขาก็ยังไม่หว่านเหมือนกันแหละ แต่ว่า รถไถทางโน้นกำลังจะหว่านอยู่ แต่ผมรอดูวันเสาร์นี้ก่อนว่าน้ำมันจะลดลงอีกไหมนะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับอันนี้พอได้อยู่ ทำไมว่าพอได้เพราะน้ำมันไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า รอดูวันนี้วันอังคารเนาะดูอีก3 วันจะเป็นยังไง ขอให้แดดมาหน่อยเถอะนะครับโอ้ย คือตอนนี้น้ำเนี่ย มันจะถ่ายเทไปไหนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้น เพราะว่านาแต่ละนาเนี่ยมันท่วมหมดนะครับเห็นไหมตรงนู้นข้างหลังแล้วก็ท่วม แล้วเราจะ เทไปนาใครนาท่านใดท่านหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะต่างคนต่างจะให้น้ำลด เพราะว่าจะได้หว่านข้าว นะถ้าเอาไปนาคนอื่นก็ไม่ได้ นอกจากว่าถ่ายเทไปนาตัวเองครับแต่มันก็ ดูแล้วไม่รู้จะเทไปยังไงล่ะครับ นะดูค่อนข้างลำบากมาก เนี่ยดูค่อนข้างลำบาก มาดูฝั่งนี้ บางคนได้ยินเสียงรถไถอยู่ตอนนี้ก็น่าจะหว่านข้าวนะครับ แต่ว่า ก็คนที่เขาหว่านได้ก็หว่านไป แต่เรายัง ลดลงยังไม่ได้หรอกดูแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ ยังไม่ได้หว่านนะครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ออกก็ทีเดียว ดูตรงนี้ก็เยอะมากน้ำให้ทำยังไงล่ะครับทีนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยทำอะไรไม่ถูก เป็นน้ำเป็นทะเลเลยครับ โอ้ย ฮ่านี่แหละเหตุผลที่ผมไม่อยากมาดู ผมก็เลยวิ่งไปร้อยเอ็ดตลอดเพราะว่ามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ นะครับเครื่องสูบน้ำผมก็ไม่มีด้วย นะ มันไม่มีเงินซื้อมีอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขามีเงินซื้อมีอะไรนะครับ ดูตรงนั้นดิเขาสูบน้ำออกไปนาญาติเขา เนี่ยใช้พญานาคสูบน้ำเป็นนาญาติ แต่เราไม่มีท่อไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวมันนั่นนี่ลงก็เขาก็จะเขาหวานแล้วแหละตัวนี้เขาหวานแล้ว นาใกล้เคียงกันแต่ของเรานี่ยัง ทำอะไรไม่ได้หรอก นะถ้านาแบบนี้ น้ำเยอะขนาดนี้นะครับ นะพูดไม่ออกเลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง ถ้าเป็น แก้ได้ก็ สูบน้ำออก นะครับสูบน้ำออกแล้วก็ ให้มันแห้งสักหน่อยก็หว่าน นะครับแต่ดู แล้วเนี่ย ใช้เวลาอีกนานเหมือนกัน ถ้าฝนไม่ตกมันก็จะดีหน่อยนะครับถ้าฝนตกนี่ก็จะ มาอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยครับก็ดูท้องฟ้าเอาแล้วกัน นะครับท้องฟ้าวันนี้ก็จะเป็น ลักษณะนี้แต่ผมก็ดูไม่ออกนะนี่ว่าฝนจะตกไม่ตกอย่างไรนะครับ เมื่อวานก็ลงเม็ดมานิดหนึ่งเห็นไหมก็ถามว่าฝนหยุดไหมช่วงนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับก็หลายๆคนก็ใช้วิธีการสูบน้ำออก แล้วก็หว่านข้าวนะครับ แต่ จะสูบออกอย่างไร จะสูบไปไหนล่ะมันสูบไม่ได้ นะนอกจากว่าข้าวคนฝั่งนี้เนี่ยเขาสูงขึ้น แล้วเราก็ขอเขาสูบข้ามฝั่งมา หรือไม่ก็ของป้าโน่นฝั่งโน้นของป้าถ้าป้าข้าวแกยาวก็สูบออกไปฝั่งแกแล้วก็ ให้นาตรงนี้มันแห้ง ก็คงจะพอได้อยู่ อ้าวนี่หลักโฉนดมาอยู่ยังไงตรงนี้นี่ ขุดมันขึ้นมาทำไมวะเนี่ยใครจะไหลที่ผาย เขาใช้ภาษาไม่ดีหน่อยมันไม่ชอบคนที่ทำแบบนี้ นะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงนี้ <laughs> เดินมาเรื่อยๆตรงสระน้ำก็ผ่านสระน้ำมาแล้วนี่ ผ่านสระน้ำมาแล้วน้ำก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมโอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย ทำยังไงล่ะเนี่ยคลิปนี้ถ่ายวันที่28พฤษภานะครับ ออกอากาศก็คงจะถ่ายออกไปถ่ายให้ดูว่า ปีนี้มันทำนายากจริงๆนะครับปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้วแห้งแล้งก่อน แล้วก็พอหว่านเสร็จแล้วฝนนานมากฝนก็ค่อยมาแล้วก็ต่อไปก็ทิ้งช่วงจนแห้งแล้งครับ แต่ปีนี้มันอาจจะเป็นผลของเอลนีโญอะไรสักอย่างนะที่ทำให้มันร้อนมาก พอร้อนมากแล้ว ผลจากนั้นก็คือฝนมากระหน่ำมาจนท่วมเลย หลายพี่น้องหลายคนหว่านข้าวไม่ทัน โดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูต่อไปนี้นะครับโดยต่อจากนี้ไปไม่มีใครหว่านทันเลย นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ไปตั้งแต่นี้จนถึงโน้นไปเลยสุดลูกหูลูกตาเนี่ยยังไม่มีใครได้หว่านสักคนนะครับ แต่นี่กระสอบอะไรไม่รู้นี่กระสอบขาวๆตรงนี้ นี่กระสอบขาวๆตรงนี้เขาจะมาหว่านข้าวหรือเปล่า นี่กระสอบข้าวตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะหว่านไหมวันนี้นะครับ นี่ไม่มีใครได้หว่านเลยครับ เนี่ยนาติดกับผมฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้หว่านนะครับดังนั้นก็โอ้ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงลุยกันต่อไปครับพี่น้องชาวนาของเรา ก็ดูเอานะครับว่าช่วงไหนมันจะหว่านได้หรือหว่านไม่ได้อย่างไรนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็พูดได้แค่ว่ารอนะครับมันคือธรรมชาติอะเนาะครับเนาะธรรมชาติมันมายังไงแล้วก็ต้องเข้าใจเขาอย่างนั้นแหละนะครับ ไม่มีใครห้ามได้นะครับขนาดเทคโนโลยีทันสมัยทุกวันนี้ยังห้ามธรรมชาติไม่ได้เลยนะครับทำไงได้ล่ะครับนะนั่นแหละครับทำอะไรไม่ได้ก็ได้แค่รอนะครับ ช่วงนี้ สูบไปนาคนอื่นก็ไม่ได้ <laughs> สูบไปนาตัวเองก็ไม่ได้อีกเพราะว่าข้างล่างมันเริ่มแห้งแล้วสูบไปข้างล่างไม่ได้หรอกผมต้องการจะหว่านข้างล่างก่อน ไม่รู้จะไปตามแผนผมไหมข้างล่างสองงานนั่นน่ะสองแปลงสองแปลงประมาณ2ไร่มันเริ่มยุบแล้ว ถ้ามีแดดมามากๆกว่านี้น่าจะลงน่าจะหว่านได้ครับผมคิดว่า แต่ส่วนในทุ่งนี้ค่อยว่ากันอะไรอย่างนี้นะหรือยังไงไม่รู้นะก็พูดไปก่อนพูดไปงั้นแหละเป็นการวางแผนของเราเอง แต่คนอื่นเขานะฝั่งนู้นเขาหว่านอยู่นะเขาก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบออกนะครับ แต่เราไม่มีเครื่องก็ดูก่อนครับว่าจะทำยังไงดีนะครับ มีเครื่องพ่อตาอยู่ที่ร้อยเอ็ด <laughs> ไม่แน่ใจอาจจะยืมมาใช้งานก็ได้นะครับอาจจะยืมมาใช้งานก็ได้ อาจจะมาสูบออกตอนกลางคืนก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีเวลา มันไม่แน่ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน อะไรอะไรก็พูดไปก่อน ส่วนการกระทำนั้นก็ค่อยว่ากัน ส่วนแปลงนี้โอเคเลย หว่านได้แล้ว ส่วนแปลงนี้หว่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไม่เกิน ไม่น่าจะเกินวันไหนน่าจะได้หว่านแปลงนี้ แต่ถ้าหว่านก็คือหว่านยังไงคิดไม่ออกอยากจริงๆอยากหว่านหมดนะเนาะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูนาโดนแล้วกัน วันนี้มันก็จะเกือบ7 โมงแล้วจะไปทำงานก่อนนะครับ เพราะว่าไป7 โมงก็ทันเพราะว่าเราไม่ใช่ครูเวรนะครับ นี่เล่าให้ฟังกันตรงๆนี่ครับโอ้ยมาดูนาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าไปทำงานเลยแป๊บเดียวก็ถึง ตอนนี้ยังไม่ถึง7 โมงนะครับผมมาถ่ายทำแป๊บเดียวนะครับ แปลงนา เฮ้ยไปหมดแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะดูนาตัวเองนี่แหละนะครับ นี่ครับมันนี่ก็โอเคครับ ผมว่าหว่านได้อยู่แต่ว่า ก็ต้องรอดูรถไถอีกทีนะครับ อันโน้นไปไม่มีคนได้หว่านเลย นะครับ แต่มีก็อยู่ตรงนั้นแหละนิดนึงที่หว่านกับของลุง ของป้า ลงไล่ลงไปนั้นก็ได้หว่านบางอันก็ไม่ได้หว่านติดถนนก็ไม่มีใครได้หว่านสักคนเดียวครับ โอเคส่วนตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ บรรยากาศในยามเช้าๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมาเช้ากว่านี้แหละพอดีทำธุระบางอย่างอยู่ แล้วก็ธุระส่วนตัวอีกก็ เลยยังมาไม่ทัน นะครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆปีนี้เป็นปีที่ มหาโหดจริงๆ <laughs> เป็นปีที่ค่อนข้างลำบากในการทำนานะ แต่ตรงนี้มันเนินอยู่แล้วมันก็ดีไปตรงนี้มันเนินอยู่แล้ว แต่ไม่รู้นาพ่อจะเป็นยังไงเขาบอกว่าจมน้ำไปเลย นาที่น้ำท่วมไม่ได้ข้าวเลยก็นานั้นแหละปีที่น้ำท่วมราศีสไลด์ นะครับนะ นั้นปีนี้ ขอให้ มันน้ำมันลดหน่อยเถอะไม่รู้จะทำยังไงแต่ถ้าสูบบอกก็ต้องก็ยอมสูบมันแหละแต่ว่า ก็ต้องรอเวลาเนี่ยผมเหมือนผมบอกมันไม่รู้จะสูบไปไหน สูบไปฝั่งนู้นเขาก็ไม่เอาเพราะว่าอะไรครับโดนด่ากันชิบหายแหละถ้างั้นน่ะ ด่ากันตายหาเลยแหละเพราะว่าอะไรครับเพราะเขาก็อยากหว่านข้าวเหมือนกัน ไม่ใช่แต่เราที่อยากจะหว่านถูกไหม ดังนั้นใครก็อยากให้มันลดอยากให้มันได้หว่านกันทั้งนั้นแหละ นะครับมันถ้ามันมีทางเดียวก็ต้องทำแหละครับ ทำแบบไหนทำแบบ สูบออก หว่าน มันขึ้นสูบเข้าปล่อยน้ำเข้า ประมาณนั้นก็น่าจะได้อยู่ นะครับ ผมจะต้องไปหาเครื่องสูบน้ำมาแล้วล่ะ นะครับต้องจะเป็นท่อเล็กเครื่องสูบน้ำเล็กๆนะครับ เพราะว่าพญานาคเราไม่มีเหมือนเขานะครับ โอ้นะครับอ่ะนะครับพาเดินชมแล้วกันเพื่อเดินชมกลับ บรรยากาศการเดินชมขากลับ อันนี้ครับอันนี้เพิ่นหวานแล้วนะครับ เพิ่นหวานแล้วมันก็ได้อะเนี่ย ถ้าน้ำเข้ามามันก็ไม่เป็นไรหรอกอีกรออีกต้นแข็งอีกสัก 5-6 วันเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ของเราสิ ปีนี้มันทำนาผิดพลาดไปเลยปกติจะหว่านตั้งแต่ต้นเมปลายเมษา แต่อย่างที่บอกแหละหว่านตอนไหนบางทีมันก็เหมือนเดิมนะทุกปีมาในรอบที่ผม ทำนามานี่ผมก็เห็นว่ามันแล้งตลอดถ้าใครดูคลิปผมก็จะเห็นว่ามันแล้งมาตลอดเลย ถ้าใครจะไปคิดว่าปีนี้จะเป็นอย่างนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกก็ใช่อยู่ว่าอะไรครับ มันร้อนแล้วมันจะมีฝนมาแล้วก็ฝนก็จะทิ้งช่วงอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเอาอย่าเพิ่งหว่าน ถ้ามันมามันก็คงมาไม่ทำให้น้ำท่วมอะไรขนาดนี้หรอกแต่ที่ไหนได้ มันมาแล้วมันก็ ท่วมเลยคืนเดียว คืนเดียวนะครับเป็นสภาพแบบนี้เพราะเหมือนฟ้ารั่วฝนตก โอ้โหหลายชั่วโมงมากนะครับ ทำให้น้ำเป็นแบบนี้แหละนะครับนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร นะ ก็เดี๋ยวรอดู ครับ เดินไปเดินมาก็มาถึง ตรงนี้แล้วที่ดอนเรียกหน้าดอน ผมว่าตรงนี้น้ำจะเยอะที่สุดแต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันใช้รถแมคโครจกไปเมื่อสัก เนี่ยปีครบ2 ปีแล้วนะครับ แต่ก็เนี่ยตรงนี้เยอะมาก <laughs> ในทุ่งนี้เยอะมากนะครับ โอ้ย ก็จริงๆไม่อยากมาดูเลยจริงๆก็อยาก ในใจนึงก็ถ่ายคลิปทิ้งเก็บไว้ว่าปีนี้มันลำบากจริงๆปี67เนี่ยทำนาที ทำนาลำบากเพราะว่าอะไร น้ำมาเยอะก็ลำบาก ฝนไม่ตกก็ลำบาก <laughs> ชีวิตนี้ <laughs> ความพอดียังอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ความพอดีหาไม่ได้จริงๆเลยนะไม่แรงก็ท่วมเหมือนเขาว่าจริงๆ นะเอาไม่ทันเลยนะไม่แรงก็ท่วมไม่ท่วมก็แรงอย่างนั้นแหละเอาไม่เป็นไรหรอก คิดกับมันเยอะก็ไม่ดีนะครับ ปล่อยวางนะครับมันเป็นอย่างนั้นก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้นไปก่อนนะครับ ถ้ามันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆมันก็ถึงเวลามันก็ต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ ตอนนี้ก็ได้แต่รอดูก่อน ชาวบ้านเขาก็รอเหมือนกันแหละไม่ได้รอแต่เรา แต่บางคนเขามีทางเลือกเขาก็สูบน้ำออก ไปใส่นาเขาแล้วเขาก็หว่าน พอข้าวขึ้นเขาอาจจะสูบน้ำกลับอย่างเงี้ยเหมือนพ่อตาผมในคลิปไหนที่ออกอากาศไปหลายปีที่แล้วก็เป็นอย่างนั้นไปได้ถ้าเขามีทุนนะ ส่วนเราทุนอยู่ไหนล่ะทุนมันไม่มีมันก็ต้องปล่อยมันก่อน <laughs> พูดจริงๆผมไม่มีทุนจริงในการทำนาเนี่ยทำทุกปีนี่เซ็นเขาไว้ตลอด นะค่ารถไถก็เซ็นไว้ ค่าปุ๋ยก็เซ็นไว้ พอขายข้าวเสร็จก็ไปเคลียร์เขา นั่นถือว่าเหลือเท่าไหร่ก็คือกำไร งั้นเราไม่มีทุนจริงๆเพราะว่าอะไรถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่มีเงินนะครับจริงๆแล้ว ไม่มีเงินเลยแหละเพราะว่า ผมก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยววันหนึ่งผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมผมไม่มีเงินจะทำคลิปให้ดูถ้าใครอยากรู้นะครับใครไม่อยากรู้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยลูกโตมาอาจจะไปค้นพบคลิปเราอีกสัก10-20 ปีก็ได้ใช่ไหม มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแล้วก็อยากจะทำไว้อยู่นะครับ ทำไว้อยู่อยากทำไว้เดี๋ยวให้คิด ให้คิดว่างก่อนว่างตอนไหนจะทำเพราะว่า เรายังไม่ พร้อมนะครับ โอเคประมาณนั้นครับผมนะ บรรยากาศทุ่งนาน้ำท่วมครับยังไม่ได้หว่านสักต้นครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยปีนี้ นั่นละกลับไปหาทำงานทำการกันดีกว่านะครับ เช้าๆอย่างนี้เอามาฝากนะครับ ยังไม่7 โมงเลย ตอนนี้6:40นะฮะ ถือว่ามาถ่ายทำเดินไปเดินมาได้ออกกำลังกายในยามเช้าเอาได้พันเท่าไหร่เก้าวันนี้ 1,000 กว่าเก้าโอเค <laughs> ถือว่าใช้ได้ฮะเดี๋ยวปิดคลิปกันแค่นี้แหละนะเดี๋ยวเจอกันใน คลิปต่อๆไปนะครับ นี่กับบรรยากาศทุ่งนาน้ำท่วม นะครับ เดี๋ยว สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป ผมจะนำมาอัปเดตไว้ใน YouTube นะครับ ส่วนมีคนดู ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญในการรับชม มีความสุขทั้งกายและใจนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ แค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย